ม่านนี่เหรอ
ชัวร์ครับชัวร์
ชัวร์ ก้มลง อุ้ย ม่านจัง เต็มเลย อย่าเข้าสิลูกอย่าเข้ามา ครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ ที่มาตีผึ้งนะครับ ไปครับไปเบิ่งนำกันครับว่า มื้อนี้ สิได้บ่ นะครับ ไปครับ ลุ้นนำกัน นี่ ก็มากับน้องคือเก่านะครับ นายพรานฝึกหัดนะครับ มีไหม ฮะ มีบ่ ไป ไปทางนั้นเลย
งั้นเลยก็
ทางนั้นที่แน่ๆมีตัวแล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว นี่ครับ คลิปนี้นะครับผมจะให้น้องเป็นคนเอาเลยนะครับ นะครับนี่ โอ้ มีตัวบ่เนาะ
มีห้องน้ำเจอมีห้องน้ำ
เออบ่บ่ มีหัวน้ำบ่น้อง <laughs> นะครับรู้นำกันครับเดี๋ยวให้น้องเป็นคนเอา เดี๋ยวผมจะเป็นคนให้กำลังใจน้อง <laughs> ในการเอาหลังนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับ
ไหนเนี่ย
อยู่ไหนเลย
ใส่พี่ให้ดูเลยไม่ได้พวก
ฮะ
ใส่พี่ให้ดูเลยไม่ได้พวก
ได้ได้ได้ ใส่ไปเลย
เดี๋ยวก่อน โอ้ ไม่เป็นไร
โอ้ตัวอ่อนไหม มีแต่ตัวอ่อน ดูท่าซะก่อน <laughs>
เมื่อละ
เมื่อไหร่บ่
ครับ ชัวร์
ชัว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  มีไหมโอ้แม่น้ำว่านมัน มีไหม เอ๊ะหมวกใบนี้คือม่านเนี่ยเหรอ
ชัวร์ครับชัวร์
ชัว ก้มลง โอ้ย ม่านจัง เต็มเลย อย่าเข้าสิลูกอย่าเข้ามา
ออกไปออกไปออกไป
ฮะ
มือมือครับ ไปไปออกจากมือ
ไป <laughs> นี่ นี่ครับสำหรับ อี พี ที่สาม โอ้เต็มถังอ๋อยังยังยัง ยัง ยังตาม ยังตาม โอ้ ตาม มันตามมา ครับเป็นซะได้ครับกับ อี พี ที่สามนะครับ ก็ อี พี ที่สามนี้ก็ได้เต็มถังพอดีนะครับ พอดีเลย นี่ โอ้ เต็ม เต็มถัง นะครับ
จัดหนักจัดเต็มไปเลย
กาสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็โอ้ได้เยอะอยู่ตัวอ่อน เยอะ <laughs> น้ำหวานได้ไม่เยอะเออนะครับ
ก็พอได้อยู่
อืม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องได้ไว้สำนี้นะครับ ก็รอเบิ่งคลิปหน้านะครับว่าผมสิพาไป ตีผึ้งหลวงหรือ สิไปตีผึ้งโพรงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องได้ฝากเอาไว้ซ้ำนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ